ชัดๆบางอย่าง
อืม
สวยไหม
เหยื่อค่ายบังเอียดนะครับ
เป็นไง มันกบยางผางเปีย
และ และของมังมานะ
Sorry ass D J.
โย what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซนตีเบสวันนี้บังเอียดจะมาแกะโมเดลเหยื่อปลอมบังเอียดนี่ทุกคน ที่เมททำค้างไว้นะบังเอียดไม่รู้ว่ามันจะได้ผลไหมนะ แต่ถ้าแกะแล้วได้ผลเดี๋ยวเราลองไปตีกัน แกะเลยมาทุกคนก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์บังเอียดและอย่าลืมกด subscribe ช่องบังเอียด แกะเลยนะมินละ ไม่รู้มันพื้นนะ โอ้เก่งโป๊กเลยทุกคน เออเขาบอกว่าตัดค่อยๆนะ ระวังมันขาด หาทุกคนเช็ดไม่เข้า มันแข็งมาก เช็ดตรงนี้ก็บอกว่าเช็ดตรงนี้ให้รอบ ใช่เช็ดได้รอบโอ้โห สงสัยมันจะทำหนาเกิน ใช่เช็ดได้รอบ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะทุกคน เช็ดได้รอบปั๊บเพิ่งแกะเดี๋ยวเราไปตีกันเลย โรยอะไรบางอย่างนั้น ของมาเสร็จแล้วดูว่าสวยดู กินเลยนะ ไม่รู้ออกมาเป็นเพื่อนแต่ว่านะ อย่าเฮกัน มึงเห็นไม่ได้ทาสีก่อนนี่จริงเอฟซี ถ้าเราทาสีก่อนนะ เออรู้สวยน้าเองเอฟซี ยังไม่นิ่มนั่นเองตรงเนี้ย อุ้ย เอฟ ซี เป็นกบ เอฟ ซีเฮ้ย เอฟ ซีเฮ้ย เฮ้ย ใช้ได้เว้ยนี่ทุกคน กบยางบังเอียดเดี๋ยวเราไป test กัน เดี๋ยวบังเอียดจะใส่นี่ก่อนนะแป๊บนึง เอฟ ซี มา เดี๋ยววันนี้เราไปลองตีกันดู นี่คนโอ้ย ทางเปียกไหมไม่รู้เดี๋ยวมามาดูมาดู นี่ทุกคน กบยางบังเอียดนี่ โรยละ เอฟ ซี นี่ทุกคนกบยางบังเอียด เดี๋ยวเราไปทดสอบกันโอ้โหทำไมกบเอียดติดสีขาวมานิดนึงที่ตาหมดเออเฮ้ยแต่สวยกันทั้งหมดเออ ไป เดี๋ยวไปลองกันดู ว่าจะพังโยงไหมไหนปืดเอฟซีมาเลยเงียบใจเลยก่อน กบยางพังเปียกเงียบนี่ทุกคน เป็นไงมึงจ่าสวยไหม
แดงวับเลยนะ
เดี๋ยวมันมันเนี่ย
สวยเรา
นี่คนกบยางพังเปียกเงียบตัวนี้ บอกเลยว่า ไม่อยากกินแรงเอฟซีเออเอาเอาให้แรงแบบนี้เอาให้โฟกัสไปเลยมึงจ่าโฟกัสไหม แล้วมันเบิดไหมอันนี้ว่ะอันนี้ไหม สวยไหม
สวยนัด
เห็นไหม
เห็นไหม เอฟ ซี
เห็นไหมทุกคนนี่ทุกคน
อืม
กบยางบังเอียดเห็นไหมบังเอียดทำเอง
แดงปืดเลย
บังเอียดทำเองเดี๋ยวเราไปผางเปียดู หมายที่เราจะลองวันนี้ก็คือหมายนี้คน รู้ไหมที่บังเอียดมาลองที่นี่ทำไม บังเอียดจะลองหมายนี้ทุกคน เพราะว่าที่บังเอียดลงหมายนี้ มันเป็นหมายข้างบ้านกบตัวอื่นไม่กินแล้ว ฉะนั้นเราต้องลองหมายที่แบบ ปลาเขี้ยวๆชาตัวนี้มันกินมึงเอียดจะทำขายดังมาทั่วโลกแล้วทุกคนไปเราไปดูกันเลยทุกคนมาพักตึงมาคนครั้งแรกที่ตีแต่ว่าบอกเลยว่าเหยื่อบังเอียดน้ำหนักดีมากน้ำหนักอยู่ที่ประมาณน่าจะ
เหยื่อใหม่
ห้ากรัมนะ ปั๊บไม้แรกปุ๊บ หุ้ย action โคตรดีอ่ะมึงจ่า
สวยนะนายแค่นะน้ำหนักพอดีเลย
ซูมได้ไหมมึงจ่าซูมได้ไหม action ซูมได้ไหม
ซูซูมได้ ด่วน วิ่ง
หุ้ย action action ดีมากน้องมันเอ๊ะ ไอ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 อะไรเขาเรียก action
Action
เออ action ดีมากมึงจ่าเนาะ
อืม
มาดูนะ โหน้ำหนักก็ดีทุกคนแต่ว่าฟูแล้ว พอมันตีสวนลม
ฟูแล้ว
เรียบร้อยไปละบ้านเลยสิ
เอฟ ซี บังเอียดยืนถ่ายรูปอยู่เลย
มันมันมันมึงเห็น ตัวตึงเนี่ยสิ มาเด้อ ตอนเช้าก็ไม่ได้ตีกันวันนี้ หมดหลอดมึงเจอ
หมดรถเลย
อืม เอาทุกคน เราต้องได้ปลาโชว์ เอฟ ซี ก่อน เอฟ ซี ยืนถ่ายวันนี้ต้องได้ปลาตัวอะไรเหมือนกันเนาะ
อืม
อุ้ยว่าเรามาจ่อเฮ้ยไวทุกคนเฮ้ย โคตรดีอ่ะเหยื่อมึงเอียดนี่ปกตินะ เหยื่ออื่นนะไม่กินแล้วนะ มึงจ่าทันไหมเมื่อกี้
ไม่ทัน <laughs> จริงเหรอของจริงเหรอ
เอามึงจ่า
<laughs>
เอออะไรเหยื่อมั่งอ่ะ
เราบ้าบ้าดูบังเอียดไอ้นู่อยู่เลย
จริงเหรอโล
<laughs> บ้าดัด
กัดมึงจ่าเออ อุ้ยอุ้ยเหยื่อมึงเอียดดีว่ะ
อ๋อไม่ไม่อย่าไม่ดีว่ะ อย่าไม่ดีว่ะ
ไม่บังเอียดลืมลงซ้ายมึงจ่าเดียว
แล้วเราเห็นบังเอียดไอ้นั่นสายกู้อยู่เลยอะไรปานุยุงแล้ว
ไม่ตอนลากมาเลย
อืม
โลเสียดายมึงจ่า ไม่ทันจริงเหรอ
ไม่ทัน
สกิตอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ตา
อุ้ยเหลือชั่ว เปิดร้อนยังอยู่นะ
ไม่ทันจริงเดียนไม่ใช่โกหกเลยนี่
อืมเบอร์ไม่รู้เลยเบอร์
นั่นในปันนั้นในเล็กเดียว
ทำไม เราเชื่อเลยสิ ครับอืม
ตรงนั้นเหรอเดียว
อืมเรียบร้อย
ติดรุมอยู่แล้ว
เหลือเชื่อเลยแต่ว่าเดียวมึงจะเหอะกัดแบบเท่ๆเลยอ่ะ
บ้าจริงไม่ทัน
ไม่เบื่อเบื่อเบื่อ เอาใหม่มึงจะ เรามัน รอบมันไม่ชัดเลยมึงจะนะ
มันเร็วบังเอียดไอ้นั่นอยู่สายผู้อยู่เบอร์เดียน
นั่นแหละมึงจะ
เอาเรียบร้อยเปียแล้ว นั่นแหละสวยรู้ไหม
ชูมาเลยนู้ติดหญ้ามาแล้วนู้
ติดรุมรำหมดแล้ว
คือข้อเสียของมึงเนี่ยก็คือแบบไอ้ที่กันจังหวะนะมันไม่ค่อยดี
อืม
เดี๋ยวมันก็แก้ไขนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ย แลก่อนนะ ไอ้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันไม่เข้าร่องอยู่
มันไม่ค่อยเข้าไม่เข้าร่องอะไรตาเบ็ดนะ
นิดนึง ใช่ใช่พอมันไม่เข้าร่องมัน มันจะติดไอ้ไอ้อื่นทุกคนเราลากมัน
สวะสวะ
ใช่ใช่กันจังหวะมันสำคัญนะทุกคน
อืม
เหงื่อ แล้วก็ ตีไปก่อนปั๊บปั๊บนะ โอ้เชื่อแต่ว่าไอ้ฟิวกัดเลย
สวยหนัดวิ่ง
อืมวิ่งเลยยังจะ ไอ้สี่บอกเลยวันนี้เรามีลุ้นวันนี้นะ หมายข้างบ้านด้วยนะ ในตีเมนูอะไรก่อน ให้ให้เห็นนี่ก่อนน้องจ๋านะ
อืมตู้ลม
อุ้ยมึงจ่า action โคตรดีเลยนี่ เฮ้ยเหยื่อสีก็ดีน้องจ๋า
สีแดง
แดงพืชเลย เอาจ่าระวังนะข้างหลัง
เออไม่เปลือ
โอ้น้ำหนักโคตรดีเหมือนกันเนาะ
อืม ดูชัดๆเลยเอาผางตูม
เห็นชัดเลย อุ้ยลอยน้ำดีเหมือนกันเนาะไม่จมมัน
อืม ดูวิ่งอ่ะนู้เอฟซี
อืม นี่ action มาขึ้นตกขึ้นตกขึ้นตกมาลงจ้ะ
อืม
คุยจีน้ำกันน้องจ้ะ
หน้าเร่งนะ
อืมนี่ตรงนี้
สักเปลี่ย
เนี่ยแล้วตรงนี้
จังๆรักตัวเอาตัวตัวเล็กเดียว
อยู่น้องจ้ะ
น่าจะอยู่เลยอย่างเดียว
โอ้อะไรกัดนี่ เสียได้นะไอ้ที่อยู่มึงจ่าไม่ต้าน ไปนู้นก่อนนะอุ้ยเลยมึงจ่าซัดไปไหนไปนั่นเลย
ตกไปไกลเลยนะ
หางตึง หางตึง หางตึง
เพี้ย
เลี้ย ตูม ตึง หางโยงพอเหนียวมวยมันน่าลุ้นน้องจ่าเนาะ
มันถ้าเหยียเก่าๆมันปันปลือไม่รู้
เอาเราเราเราลุ้นไม่รู้ว่าน้องจ่า มาทุกคน เราพามันจ่าลงรูก่อน ไม่แน่ใจว่าเราจะสักบ่อไหม เพราะว่ามันเหยียดหาทางไม่พบแล้วน้องจ่า ว่าไปยืนกันตรงไหน ตรงนี้ไหมน้องจ่า ใช่ไหมตรงนี้ที่ยืน
อืมตีไปข้างข้างริมมันไหนก่อน
โอเคนะตากล้อง
น้ำหนักอะไรได้
น้ำหนักดีมาก
อืม
ที่เหลือก็
ปลาอย่างเดียว
รอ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 ดูปลา ผลงานผลงาน
สีเห็นชัดเลยแต่ว่า
อืมใช่ใช่ โรยหนักน้ำใจ เฮ้ยลูกคอกไหมน้องจ่างั้น
ไม่รู้น่าจะลูกโคกอะไรนะ
มันเหรอ
อืม
ไม่ถึงจ้ะ เมื่อกี้ไปเหลวนี่แต่ว่าอันนี้เราคงอยากอันนี้ไม่ได้เท่าไหร่
พาโรคอันไหน
แต่ว่า action โรยนั่นมันจ่าทุ่มได้ไหม
สุมปริงยังไม่เอา ปริง ไม่มีปริงให้เรา ต้องเหยียดร้อนแล้วเราเอฟซีอยู่ ไม่มีไม่มีเราไปแกะที่รุน
ตูมจ้ะ
นั่นนะ
โอ้โอ้โอ้
อะไรวิ่งออกมัน
โอ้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  มันที่น้ำมันจ่าเดือน
นั่นแหละตรงนั้นแหละเดียว เงียบชี้ เปล่า
มันจ่ามาเลย โอ้ฉันไม่พามันจ่ารอบบ่อ
มึงอย่าหลอกปลา
ที่เอ๋มั่ง
ปลาตากล้องรอบบ่อนี่
ทีแรกว่าจะเอาบ่อเดียวนี่สองบ่อแล้วพี่
บึ้ม
โอ้อยู่ในรูนู้นไหมจ่านู้ อ๋อน้ำจ่า
ติดเร็ว
นั่นแล้วจ่า
ติดเร็ว เรียกกันเร็ว
ติดเข็มเรื่องจ่า ดีแล้วจ่า
ดีแล้วใช่ไหม
อืมตาแบบนี้ติดดีแล้วกับปลาไม่ติด
ปลาไม่ติดติดแต่หญ้า เอาเรียบร้อย
ไปช่วยไปช่วยเหงื่อไว้น้องจ่า
นัวหันมาเลยข้างหลัง
ไปช่วยไปช่วยเหงื่อไว้
นู่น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 อยู่ข้างในนู่น นู่นลูกวังน้อยๆนู่น
โอ้มันมันมัน วางอันเนี่ย จ้ะมีผลมีผล
นั่นก็จริง
ของน้อย ของน้อย อืม
รุงรังหมดเลย
ยังเหยียดหลวดทั่วประเทศไทยเลย โดดเหลือกบจริงเลยพี่ อร่อยเห็นไปตอนนั้นกัน อ่าอยู่ปากซอย
อยู่ปากโรยอยู่ปากโรย
ปากซอยอยู่ปากซอย นั่นแหละปั๊บ ตูม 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 ตูม
ดึม
ตูมตูม
ไม่ตูมึงอย่า
โอ้ว้าวมึงเนี่ยจ้า นะ
โอเคมาลองเฉยๆ
โอเคทุกคนลองแล้วแต่ว่ากัดหน้าวันนี้นะ เดี๋ยวรอบหน้ามึงจะพาไปกัดที่ไหนอ๋อมึงจะพาไปต่างจังหวัดวะอย่างนี้
อืม
อ่า
ไปวันไหนตั้งจังหวัด
เดี๋ยวพระเจ้าพระเจ้า
ไปไปประเทศอะไรล่ะ
นี่คน นี่คน นี่ยังจ่าเอา ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวมึงจะพาไปลองจังหวัด อื่น คลิปนี้มึงลาไปก่อน ผางเปรี้ย ปิดไว้มึงจ่า